สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากคือเป็นผมครับเก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Make the Journey in Bangkok
Have you any idea why?
แน่นอนครับจากชื่อเกมเนี่ยก็เกมที่ออกแบบโดยคนไทยนะครับผมที่ อ่าเป็นเกมแนว puzzle เล่น สอง คนกล่องเล็กๆนะครับที่อ่า เรียกว่าช่วยโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวของไทยด้วยนะครับผมแล้วก็แข่งกันครับโดยการพยายามเอารถตุ๊กๆเนี่ยไปรับผู้โดยสารของเราครับให้ได้เสร็จก่อนฝั่งตรงข้ามครับใครทำได้ก่อนคนนั้นชนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมน่าสนใจยังไงครับผม มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ ไลน์ ไอ ดี แอท มีนบุ๊ก โอเคเดี๋ยวแต่ละคนครับก็จะได้การ์ด Objective สีของตัวเองสีแดงสีน้ำเงินนะครับผมโดยที่ แจกไปคนละสี่ใบเลยแล้วก็สุ่มออกหนึ่งใบครับใบที่สุ่มออกคว่ำไว้นะครับสุ่มออกหนึ่งใบคว่ำไว้นะครับแล้วเราก็จะเหลือสามใบในมือนะครับสามใบนี้ไม่ต้องโชว์นะครับผมก็เก็บไว้นะครับจะถือก็ได้จะคว่ำก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผมอ่ะผมขอคว่ำแล้วกันนะครับ อ่ะเสร็จแล้วครับเราก็จะพลิกอันนี้ครับโดยที่เวลาพลิกอ่ะมันจะพลิกขึ้นลงซ้ายขวาขึ้นลงซ้ายขวาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เกิดการสุ่มอ่า อันนี้คู่มือก็อธิบายชัดเจนนะ <laughs> ก็เจ๋งดีนะครับเรียบร้อยครับเสร็จแล้วมาดูว่า รถตุ๊กๆเนี่ย ได้หันหน้าเข้าไปยังการ์ด player หรือเปล่านะครับถ้าหันหน้าเข้าอยู่ก็ก็ให้ให้ ให้หมุนเก้าสิบองศาแต่นี่มันไม่ได้ไม่ได้ชี้อะไรครับไม่ได้ชี้ตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับเป้าหมายของเราคือเราต้องการให้รถตุ๊กๆเนี่ย ไปเชื่อมกับคนที่เราต้องการให้ได้นะครับโดยที่จะเริ่มจากคนทางขวาก่อนแล้วก็วนมาเรื่อยๆก็ก็แปลกดีแต่ผมก็ทำตามคู่มือ <laughs> นี่มันควรจะแต่อย่างนี้ใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรตามนี้แล้วกันนะครับก็ อันนี้ก็คือเราจะต้องพยายามเอารถตุ๊กๆเนี่ยมาเชื่อมกับผู้หญิงคนนี้ให้ได้ครับถ้าทำได้เนี่ยเราก็จะหงายให้รู้ว่าเฮ้ยเราทำเสร็จแล้วนะแล้วก็ต่อไปเราก็ทำอันนี้ต่อนะครับถ้าทำได้ก็หงายนะครับใครทำเสร็จสามใบก่อนคนนั้นชนะไปนะครับโดยที่เราก็จะผัดกัน take turn นะครับอ่าพอถึงตาเรานะครับเริ่มจากคนแรกนะครับถึงตาเราเราทำอะไรได้บ้างนะครับเราสามารถที่จะหมุนการ์ดสีของเราได้ครับ <coughs> ผมสีแดงใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมจะหมุนสี่ใบนี้ได้ครับเวลาหมุนหมุนแค่เก้าสิบองศาก็คือหมุนกึกเดียวแหละนะครับ ไปทางไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเราต้องการให้มุมเนี่ยมันชนกับรถตุ๊กๆให้ได้นั่นเองนะครับอย่างที่สองที่สามารถทำได้ก็คือว่าหยิบการ์ดของเราครับขึ้นมาครับแล้วก็ เอาไป เอาไปฝั่งไหนก็ได้นะครับอ่าแล้วมันจะดันเข้าไปอย่างนี้นะครับอ่าก็ทำให้รถตุ๊กเปลี่ยนตำแหน่งรวมถึงคนของเราเปลี่ยนตำแหน่งด้วยนะครับผมเนี่ยทำได้สองอย่างนะครับเดี๋ยวผมลอง เล่นให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับอีกอย่างที่สามทำได้ก็คือสามารถที่จะหมุนรถตุ๊กๆได้นะครับแต่ว่าคนผู้เล่นคนแรกครับสามารถหมุนรถตุ๊กๆได้แค่ทีเดียวเท่านั้นผู้เล่นคนที่สองหมุนรถตุ๊กๆได้สองทีเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับเอาให้หมุนแล้วได้นะครับอ่ะผมขออนุญาตเปิด Objective เลยความจริงมันปิดอยู่นะนะครับแต่ผมจะเล่นให้ดูก่อนแบบโซโล่เลยนะครับ อ่ะผมต้องเอารถตุ๊กไปเชื่อมกับแม่หนูนี้ให้ได้นะครับผมนี่ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับอ่าเขาจะไปไหนเขาจะไปมิวเซียมสยามนะครับอ่าก็จะมีเขียนบอกอยู่นะมิวเซียมสยามเกี่ยวอะไรยังไงแล้วก็สามารถสแกน คิว อาร์ code เพื่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นี่ก็เจ๋งดีนะเหมาะการเอาไปขายฝรั่งหรือไปแจกฝรั่งมากๆเลยนะครับเวลาเขามาท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเนาะนะครับอ่ะ อ่าโหเอ้าได้เลยนี่ได้ได้เลยปะวะ ได้เลยนี่ผมหยิบนี้เห็นไหม ชึบอ่าได้เลยครับผมก็หงายการนี้ปึ้งให้เห็นว่าเอ้ยผมได้แล้วนะโอเคคนนั้นคือเขาจะต้องไปที่นี่เอาวันนี้นะครับไชน่าทาวน์เยาวราชนั่นเองนะครับ อ่า เออตัวอยู่นี่เหรอนั่นนะ เฮ้ยโคตรโกงเมื่อกี้แบบปึ้งเดียวได้เลยมุมมันตรงด้วย อันนี้หันก่อนนี่ป่ะ หันไปทางนี้ ไม่ได้หันไปทางนี้ จะป้ากับรถทางไม่ได้ หันอย่างนี้ต้องหันอย่างนี้โอ้โหหันสองสองต่อเลย ยากมากแม่นี่ยากมากแต่ก่อนอื่นเอามาใกล้ๆรถกัน ใครว่ากันจึ้งโอเค อ่ะเดี๋ยวผมต่อไปก็เป็นคนนี้ถูกไหมอ่ะตาสีแดงแล้วสีแดงก็จะ ตัวนี้นะครับรถอยู่นี่ใช่ไหม แล้วก็ เหมือนเดิมเลย เอามารอรถไปก่อนอ่าเดี๋ยวค่อยหันนะครับเอาไปตาสีเงินสีเบอร์ก็อาจจะเออ ต้องหันสองทีเนี่ย หันนี้ถ้าหรือถ้า หันอย่างนี้แล้วหันตุกๆได้โอเคไม่เป็นไรเขาคนที่สองเขาหันตุกๆเอานะครับ ซึ่งก่อนที่เขาจะหันนี้เขาหันตุกๆเลยดีกว่าอ่าเพื่อให้สีแดงผิดแผนเขาไม่เห็นนะอันนี้เขาไม่เห็นนะแต่ว่าถ้าเล่นแบบ common sense ใช่ไหมหันตุกๆก่อนเลยปึ้งอ่าเขาใช้ไปหนึ่งโควต้าแล้ว ตาผม เอ้ยเดี๋ยวหันตุกๆหนี ยังไงดีวะ อ่า เออคือถ้าผมหยิบนี้มาต่อนี้มันก็เป็นอย่างนี้ไหมมันไม่สามารถแทรกกลางได้ อ่า ต้องไปแถวอื่นอ่ะ หรือหันตัวเอง หันตัวเองมาอยู่มุมนี้เหรอ อันนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวดูเป้าหมายที่สามก่อนทำเผื่อๆไว้ อ่าแต่ยังไม่ได้นี่เป้าหมายสามยังไม่ได้นะครับทำเผื่อๆไว้ก่อน อ่าตาคนนี้บอกเอ้ยผิดแผนโดนแย่งโดนหนี <laughs> โดนรถตุ๊กๆหนีนะครับตาฝั่งนี้ไม่เห็นเป้าหมายนะเราไม่เห็นเป้าหมายกันเองแต่มันก็พอเดาได้เวลาเขาหยิบไปไหนอะไรเงี้ยเพราะนั้นมันก็เป็นเกมที่เอ้ยได้ได้ว่ะได้ว่ะนี่หยิบอันนี้มาได้ฟืบมานี้โอเค ตาผมแล้วผมต้องอันนี้มาอยู่ตรงนี้ว่ะ มีวิธีนี่ผมหยิบนี้ครับแล้วก็เลื่อนนี้อ่า ตาคนนี้เขาหันปะโอเคเขาได้แล้วหนึ่งเป้าหมายนะครับอ่า แล้วก็ตาผม อ้าวนี่เหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมเลยมันแทรกกลางไม่ได้อ่ะเราหยิบรถตุ๊กๆออกก็ไม่ได้ เหนื่อยเนี่ยก็เล่นประมาณนี้ครับเล่นไปเรื่อยๆครับจนกว่าใครเสร็จสามใบก่อนชนะนะครับนี่ก็คือ Make the Journey in Bangkok นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับ
บี Wish ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆ จำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆ ได้เลย เพียง search B Wish Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook B Wish ครบจบในที่เดียว
ครับ Make the Journey in Bangkok Micro Board Game นะครับผมเกมนี้ก็ต้องขอบคุณทางผู้ผลิตทางดีไซเนอร์ด้วยที่ส่งมาให้รีวิวกันนะครับ โดยที่เกมนี้ก็อย่างที่เห็นเป็น puzzle ดวลกัน สอง คนนะครับขำๆ take turn นะครับขัดไปขัดกันมานะครับจุดเด่นคือการ deduction นิดนึงด้วยเนาะที่เราจะต้องพยายามดูให้ได้ว่าเขาอะต้องการจะไปส่งคนไหนนะครับถ้าเรารู้นะครับว่าทำให้เราขัดได้ง่ายนะครับแล้วก็เป็นเกมที่มี catch up โอเคนะตรงที่ว่าเวลาใครเหลือแบบใครเสร็จไปสองใบแล้วเหลือการ์ดน้อยอะไรเงี้ยฝั่งตรงข้ามก็จะตัด choice ได้ง่ายครับว่าเฮ้ยใบนี้เขาเสร็จเขาไม่สนใจแล้วแสดงว่าต้องเป็นอีกสองตัวนี้ต้องพยายามอย่าให้สองตัวนี้มันอยู่ใกล้นะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเกมเหมือนเกมชักเย่อชื้อมายื้อมายื้อมานะครับเกมอาจจะจบไวแล้วก็อาจจะจบช้าก็ได้นะครับเป็นเกมที่ไม่สามารถ estimate time ได้นะนี้บอกห้าถึงสิบนาทีก็เคยเล่นครึ่งชั่วโมงก็มีนะครับพอไม่จบนาทีไม่จบนาทีแบบยื้อไปยื้อมานั่นแหละนะครับนี่ก็เป็น Make the Journey in Bangkok เนาะเรียกว่าเป็นระบบเกมหลวมๆที่ puzzle สองคนดวลกันถ้าเทียบกับเกมอื่นๆแล้วเนี่ยก็หลายๆเกมก็น่าจดจำมากกว่านะครับแต่ว่าเกมนี้ก็ต้องบอกว่าสื่อสารมาได้อย่างดีนะในการโปรโมทการท่องเที่ยวของกรุงเทพนะครับแล้วก็รวมถึงการแบบเกี่ยวกับรถตุ๊กๆเนาะ artwork สวยงามเรียกว่าเอาธีมมาชูได้อย่างดี แล้วก็ล่าสุดไปโชว์ที่ Essen ด้วยก็ต้องก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับเป็นการที่เรียกว่าโชว์ความเป็นกรุงเทพโชว์ความเป็นไทยให้กับชาวโลกได้เห็นนะครับผมแต่เราคนไทยกันเองแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้หวือหวาอะไรตีอย่างนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ระบบเกมก็สนุกดีนะครับกล่องเล็กๆพกพาง่ายสอนง่ายนะครับแต่ก็อย่างที่บอกถ้าเทียบกับเกมใหญ่ๆเกมแบบ masterpiece อื่นๆแล้วมันก็ ก็ยังไม่ถึงระดับนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับ Make the Journey in Bangkok ครับ Zemaki Gaming ครับ ขอให้เป็นเกมที่ดีครับ ก็เป็นอีกเกมที่ที่ชิลๆนะครับ เล่นสนุกสนุกได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าก็ไม่ได้หวือหวา แล้วก็อีกอย่างหนึงมันเกมชักเขยออะเกมชักเขยอมันก็จะมี มันเขาเรียกว่า back and forth อะแบบดวลกันไปดวลมายื้อไปยื้อฉุดกระชากเนาะนะครับ ซึ่งเกมแนวนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อเสียนิดหนึ่งคือมันไม่สามารถที่จะอ่า เรียกว่า คำนวณเวลาเล่นได้ เพราะเวลาเราเล่นบอร์ดเกมใช่ไหมเราก็จะแบบเฮ้ยกูมีเวลาว่างสิบนาทีมีเวลาว่างครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็จะเลือกที่จะหยิบเกมออกมาเล่นได้แต่เกมนี้มันไม่รู้ไงนะครับขึ้นอยู่กับว่ามันจะสูสีขนาดไหนนะครับ แล้วก็รวมถึงระบบเกมก็ไม่มีแบบแบบ อัตราเร่งให้เนาะในช่วงในท้ายเกมอะไรเงี้ยแบบเป็น sudden death กลายว่ายิ่งไปท้ายจะยิ่งจบยากด้วยซ้ำเพราะว่า choice มันจะเหลือน้อยอ่านะครับแต่ก็เป็นระบบ catch up ที่ดีนะครับแล้วก็เป็น puzzle สนุกสนุกๆนะครับอาจจะมีนิดนึงเรื่องดวงด้วยนะอ่าช่วง set up นะครับเพราะ set up เป็นการสุ่มนะครับบางทีแบบ สอง ตัวแรกโอ้ยได้ง่ายมากเลย หรือบางเกมก็โอ้โหแม่งต้องหมุนไม่รู้กี่ step นะครับกว่าจะได้อะไรเงี้ยนะครับก็มีดวงแบบดวงระดับหนึ่งเลย ดวงเยอะระดับหนึ่งเลย แต่ก็เอามาเล่นขำๆได้ครับสนุกๆครับแล้วก็ present เรื่องการท่องเที่ยวในกรุงเทพได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับกับสถานที่ อ่าสำคัญสำคัญต่างๆ ก็ครบครันนะครับ ก็ขอบคุณทางดิสนีย์ด้วยที่ส่งมานะครับ ใครอยากได้เกมนี้ครับ ใครอยากเอาไปเป็นของขวัญให้ชาวต่างชาติเนี่ยเหมาะมากๆเลยนะครับ ผมก็ลองไปดูที่เกมแลบได้นะนะครับ ลองทักไปดูแล้วก็ไม่แน่ก็อาจจะมีขายในเร็วๆนี้นะ ในร้านบอร์ดเกมชั้นนำทั่วไปนะครับ ผมขอบคุณที่ตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้